ทำเลสายไหมหทัยราษฎร์ใกล้ตลาดวงศกรนะคะ บ้านหลังนี้เป็นทาวน์เฮาส์ในหมู่บ้านธนารมณ์นะคะ ใกล้ตลาดวงศกรนิดเดียวค่ะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่มองหาบ้านในทำเลสายไหมหทัยราษฎร์สุขาภิบาล ห้า นะคะ ต้องมาดูหลังนี้เลยค่ะบ้านอยู่ในซอย
ตัว
สอง นะคะ หันหน้าทางด้านทิศเหนือค่ะ บ้านร่มตลอดวันเลยนะคะที่
เนื้อ
สิบแปด ตารางวา สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ หนึ่ง ที่จอดรถและ หนึ่ง ห้องครัวใหญ่ๆเลยจ้า ตัวบ้านรีโนเวทพร้อมอยู่เลยนะคะ มีปั๊มน้ำแทงน้ำแถมให้แล้วค่ะ เดี๋ยวตามไปดูในบ้านกันค่ะ เข้ามาในตัวบ้านนะคะ พื้นชั้นล่างก็จะเป็นกระเบื้องแกรนิโตเรียบร้อยแล้วนะคะ มีมุ้งลวดเหล็กดัดให้แล้ว ติดตั้งแอร์พร้อมเลยค่ะชั้นล่าง เดี๋ยวไปชมห้องครัวกันนะคะ ห้องครัวที่นี่เนี่ยใหญ่มากๆเลยค่ะ เคาน์เตอร์เนี่ยสามารถทำเข้ามุมแบบนี้ได้นะคะ แล้วยังเหลือพื้นที่สำหรับวางโต๊ะวางเครื่องซักผ้าได้อีกนะคะ ช่องครัวก็จะมีช่องระบายอากาศนะคะ สามารถทำครัวหนักได้เลยค่ะ นี่ค่ะ จุดนี้ก็จะมีก๊อกน้ำนะคะ ที่ต่อไว้แล้วก็มีท่อระบายน้ำนะคะ เพื่อรองรับเครื่องซักผ้าค่ะ ตามไปดูชั้นบนกันต่อนะคะ ชั้นบนจะมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ พื้นชั้นบนก็จะเป็นพื้นกระเบื้องค่ะ ห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ มีระเบียงภายในห้องค่ะ หน้าต่างเนี่ยจะหันทางด้านทิศเหนือค่ะ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ ซึ่งหน้าต่างเนี่ยจะหันทางด้านทิศใต้ค่ะ ห้องน้ำชั้นบนเนี่ยเราจะปูกระเบื้องนะคะ ก็จะเล่นลายสวยงามเลยค่ะ ส่วนพื้นกระเบื้องนะคะ ก็จะเป็นกระเบื้องกันลื่นค่ะ ท่านไหนมองหาบ้านทำเลสายไหมหทัยราษฎร์สุขาภิบาล ห้า ใกล้ตลาดวงศกรนะคะ นัดเข้ามาชมบ้านได้ทุกวันเลยนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้เลยค่ะ